ค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับอุ้ยพี่ม่อนยังจำได้เหรอว่าผมต้องมาให้หุ้นตอนเย็นอีกครั้งหนึ่ง
เออเออมันก็แปลกชอบชอบจำอะไรที่แบบว่าหากินหาเงินอะ
<laughs> อ๋อ
เอามาพี่อุ๊ดมีตัวไหนอย่างไรอ่าส่งท้ายปิดตลาดแล้วนะพี่อุ๊ดนะ
ก็
อ่า
เมื่อเช้าฮาน่าฮาน่า เอส ที จี ที ถือว่าก็โอเคนะ
ค่ะ
ผมว่ายัง
เอส ที จี ที ถุงมือยางอืม
ใช่ครับใช่ ผมว่าที่ผมสนใจวันนี้น่าจะเป็นรู้สึกจะเป็นตัวไอเนี่ยสมบูรณ์แอดวานซ์เนี่ยแหละ
ค่ะ อืม ซัดซัดซัด
ผมดูนิดนึงก่อนว่าตอนนี้
เอสเอที
ใช่ครับ
วะ อ๋อวอลลุ่มมา
ใช่ครับ
ล้านเก้า
คือสมบูรณ์สมบูรณ์แอดวานซ์เองเนี่ยผมว่าตอนนี้น่าสนใจอย่างหนึ่งนะคือ ผมไปดูการเปิดตัวไอ้ Great Wall Motor นะครับที่จะส่งรถรุ่นตัวเล็กมาผมชื่อชื่อเล่นเขาเป็นตัวเล็กๆอ่ะประมาณเป็น city car ตัวเล็กเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยผมได้ไอเดียว่าเนี่ยแล้วก็ประกอบกับเดี๋ยวอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้สรรพสามิตต้องมา บอกหรือว่าอนุมัติเรื่องของภาษีสรรพสามิต นะครับแล้วก็รัฐบาลอาจจะมีมาตรการเพื่อสนับสนุนการซื้อรถพวกนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมมองว่าค่ายรถยนต์ต่างๆนานาเนี่ยจะต้องเปิดตัวรถในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ตอนธันวาคมน่าจะหลายรุ่นทีเดียวผมว่าโตโยต้าซึ่งเป็นลูกค้าหลักของตัว สมบูรณ์แอดวานซ์เองน่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะถึงแม้จะไม่ใช่รถไฟฟ้า แบบ บี อี วี อะไรก็ตามนะก็เลยมองว่า หุ้นในชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยน่าจะคึกคักขึ้นนะครับตอนนี้ นะครับก็เลยมองมองตัวสมบูรณ์แอดวานซ์น่าสนใจฮะตอนนี้ก็ปิดไปเท่าไหร่สิบเก้าบาทเจ็ดสิบ
โอ้
ก็เป้าสั้นๆก็ประมาณสักยี่สิบเอ็ดบาทแถวๆนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ถ้ามองก็
อืมได้ ได้เรื่องราวของ ชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ทางด้านอี
ใช่ครับ
วี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
ส่วนส่วนตัวอื่นๆอยากจะจะจะ follow buy ก็ KBank อ่ะผมว่าก็ยังเมื่อเช้าที่บอกประมาณสักร้อยห้าสิบน่าจะโอเค น่าจะยังพอได้อยู่
ร้อยห้า
ใช่ครับยังมอง
ร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ KBank ตัวส่วนตัวตัวท็อปท็อปที่ขึ้นตอนนี้อย่าง ไอ อาร์ พี ซี เนี่ย ผมว่าใคร follow ได้ก็ยังได้อยู่นะตัวนี้ ครับ
อืม
ก็
ค่ะค่ะ
จะได้ประมาณนี้ครับ
เป็นตัวเดิมเนาะเมื่อเช้านะคะพี่อุ๊ดค่ะ
ใช่ครับเมื่อวานเมื่อเช้าตัวเดิมจะมี ฮาน่า เอส ที จี ที ใช่ไหมสองตัว
อืม
ตอนเมื่อกี้ถ้าพี่ม่อนบอกว่าอยากได้หุ้นสักตัวหนึ่งไป
ค่ะค่ะ ค่ะ
เผื่อพรุ่งนี้เช้าจะลุ้นเอาก็ตามลองตามดูสมบูรณ์แอดวานซ์เอานะครับ
ตามพรุ่งนี้
ส่วนคนเล่นเล่น
จ้ะ
follow ไปเนี่ยก็ KBank ไอ อาร์ พี ซี เนี่ยพรุ่งนี้เป็นหุ้น active อยู่แล้วนะผมว่าพรุ่งนี้ก็ยังโอเคอยู่ นะครับ
ค่ะค่ะ ได้ได้ค่ะพี่อุ๊ดลองดูนะอ่า
ได้ครับ
ถ้าขอบคุณขอบคุณค่ะพี่อุ๊ดค่ะถ้าทางยังเดินทางอยู่
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็ลองดูนะฮะในเรื่องราวของข้อมูลของพี่อุ๊ดคุณมงคลพ่วงเภตราเมื่อเช้านี้หุ้นทิมตานั่นเองนะฮะพูดถึงประเด็นหุ้นจะผ่านไม่ผ่าน หนึ่งพัน